สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านกลับมาพบกับรายการรอบรู้กับมสธ รายการที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะและในวันนี้ค่ะเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันก็เป็นงานพิธีมอบประกาศนียบัตรและสัมฤทธิบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะซึ่งกำลังจะจัดขึ้นและวันนี้ค่ะวิทยากรที่ร่วมให้เกียรติกับรายการเราในวันนี้ท่านก็เป็นผู้อำนวยการสำนักการศึกษาต่อเนื่องมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะท่านก็คือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสน่ห์จุ้ยโตค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาพูดคุยถึงงานพิธีกันนะคะว่าเราจะมีกำหนดการรับยังไงบ้างแต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้อาจารย์นะคะช่วยประชาสัมพันธ์ถึงโครงการสัมฤทธิบัตรนิดนึงค่ะว่าโครงการสัมฤทธิบัตรเนี่ยคืออะไรและมีความน่าสนใจยังไงบ้างคะ
ครับ โครงการสัมฤทธิบัตรนะครับ จะเป็นโครงการเพื่อการศึกษาต่อเนื่อง
ค่ะ
และก็เพื่อการศึกษาตลอดชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นการศึกษาถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับกรณีพวกสัมฤทธิบัตรก็คือเรียนต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
บางทีเราเรียนเรียนแล้วก็หยุดไป
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สามารถเข้ามาเรียนสัมฤทธิบัตรได้นะครับ เราใช้คำว่าการศึกษาต่อเนื่อง
ค่ะ
นะฮะประการที่สองนะครับก็คือการศึกษาตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นโครงการสัมฤทธิบัตรเนี่ยนะครับก็เป็นการศึกษาตลอดชีวิตเลย ก็คือหนึ่งถ้าคนใดคนหนึ่งนะครับช่วงที่เรียนกับช่วงที่ทำงานนะครับไม่สอดคล้องสัมพันธ์กันกับตัววิชา
ค่ะ
นะที่เราเรียกว่าเรียนไปวิชาหนึ่งนะครับแต่ว่าพอทำงานมาอีกต้องใช้ความรู้อีกวิชาหนึ่งอะไรทำนองนี้นะครับก็สามารถที่จะกลับมาเรียนหรือเพิ่มพูนความรู้นะครับในโครงการสัมฤทธิบัตรได้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราใช้คำว่าเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ยก็จะมีคนทั้งหมดนะครับอยู่สามกลุ่มใหญ่ๆนะกลุ่มที่หนึ่งนะครับก็คือกลุ่มที่ทำงานแล้ว
ค่ะ
มันผู้ที่ทำงานแล้วก็สามารถที่จะมาเรียนสัมฤทธิบัตรนะครับเพื่อเพิ่มพูนความรู้เพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์นะครับในการที่จะเพิ่มคุณภาพชีวิต
ค่ะ
เพิ่มคุณภาพในการที่จะทำงานให้ดียิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่หนึ่งนะครับผู้ที่ทำงานแล้วนะครับตัวอย่างเช่นนะครับผู้ที่ทำงานทางด้านกฎหมาย
ค่ะ
แต่ไม่ได้เรียนกฎหมาย
อืม
นะฮะอันนี้ถามว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับนะเวลาเราไปประกอบอาชีพหรือทำงานทางกฎหมายเนี่ยขาดฐานความรู้แล้วถือว่า
ค่ะ
ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะ
นี่ถ้าไปอ่านเองนะครับก็ขาดการเรียนรู้หรือประเมินอย่างเป็นระบบ
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะนั้นก็เรียนสัมฤทธิบัตรมสธนะฮะ
ค่ะ
มสธเราก็จะมีชุดวิชานะครับที่เขาเรียกว่าเรียนสัมฤทธิบัตรนะครับหนึ่งชุดวิชาก็ประมาณ หกหน่วยกิต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเรียนไปแล้วนะครับสัมฤทธิบัตรก็แปลว่าเนี่ยก็คือได้ความรู้ นะที่จะนำไปประกอบนะครับและก็จะมีใบรับรองที่เขาเรียกว่ารับรองสัมฤทธิบัตรนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าท่านมีความรู้นะครับในเรื่องเหล่านี้สามารถที่จะไปประกอบอาชีพได้นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มที่ ทำงานแล้ว
ค่ะ
กลุ่มที่สองนะครับจะเป็นกลุ่มที่เขาเรียกผู้สูงอายุ
อื
นะเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุนี่จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ถือว่าสำคัญนะครับ
ม ค่ะ
และในยุคหน้าเนี่ยเราได้ยินคำว่าผู้สูงอายุนี่จะมากขึ้น
ใช่ค่ะ
นะประชากรผู้สูงอายุนะครับนี่ผู้สูงอายุเนี่ยนอกจากจะเรื่องปัจจัยเรื่องอาหารเรื่องสุขภาพเรื่องอื่นๆแล้วเนี่ยนะครับปัจจัยเรื่องการเรียนรู้นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่ามนุษย์เนี่ยต้องการเรียนรู้ตลอดชีวิต นะเพราะฉะนั้นเรียนรู้ตลอดชีวิตหนึ่งในนั้นก็คือต้องได้อ่านหนังสือ
ค่ะ
ได้มีการคิดได้มีการค้นได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุเนี่ยนะครับในส่วนหนึ่งเนี่ยตอนนี้ก็คือมาเรียนสัมฤทธิบัตร
อื
นะครับมาเรียนสัมฤทธิบัตรกับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ
ม ค่ะ
เรียนสัมฤทธิบัตรเนี่ยมันทำให้เกิดกิจกรรมนะที่เขาเรียกกิจกรรม เค เอ็ม นะครับเขาเรียกการบริหารความรู้การแบ่งปันความรู้การเข้าถึงนะ
ค่ะ
การซึมซับและการประยุกต์ความรู้นะครับตรงนี้เนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยคนสนใจยังไม่มากแต่ระยะถัดมาเนี่ยผู้สูงอายุนี่จะมาเรียนสัมฤทธิบัตรกับมสธเยอะเลย
โอ้ค่ะ
นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่เขาเรียกว่า สัมฤทธิบัตรก็คือเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับผู้สูงอายุนะครับหรือผู้สูงวัย
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เราเรียกว่ากลุ่มที่เรียนปริญญาตรีล่วงหน้า
อืม
อันนี้ก็คือเราเรียกว่าการศึกษาตลอดชีวิตเนี่ยนะครับมันมีทางเลือกนะสำหรับคนที่มุ่งมั่นสู่ความสำเร็จ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นขณะที่เราเรียนม สี่ ม ห้า ม หก นะครับที่เขาเรียกว่าไม่จำกัดวัย นะเพราะฉะนั้นไม่จำกัดวุฒินะครับก็สามารถเรียนสัมฤทธิบัตรนะคราวนี้ถ้าอยู่ในม
ค่ะ
สี่ ม ห้า ม หก เนี่ยก็เรียนสัมฤทธิบัตรควบคู่ไปเขาเรียกเสริมในวิชาที่ม สี่ ม ห้า ม หก ด้วยนะครับ
ค่ะ เรียนคู่ ควบคู่กันไปด้วย
ควบคู่กันไปนะนี่ควบคู่กันไปเนี่ยมันจะทำให้เสริมนะครับทำให้ม
ค่ะ
สี่ ม ห้า ม หก ก็วิชาก็เข้มแข็งนะครับสัมฤทธิ์ผลก็จะดีนะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็หลายคนก็มาเรียนนะครับเรียนสัมฤทธิบัตรนะครับควบคู่กับม สี่ ม ห้า ม หก นะครับวิชาอาจจะได้ยินวิชาภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะครับภาษาไทยนะครับวิชาเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็วิชาอื่นๆที่เขาสนใจนะครับเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับหรือใครอยู่ทางหมวดสังคมศาสตร์นะครับหรือสังคมศึกษาอย่างเงี้ยนะครับมสธเราก็มีชุดวิชานะครับที่จะเติมในเรื่องเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าสัมฤทธิบัตรเนี่ยนะครับมันจะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปเสริมในกลุ่มไหนอย่างไรเราก็บอกว่าเพราะนั้นอีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญก็คือที่เขาเรียกว่าเรียนปริญญาตรีล่วงหน้า เพราะนั้นก็คือพวกที่อยู่ม สี่ ม ห้า ม หก นะครับเพราะนั้นเรียนจบเสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าจะเข้าเรียนปริญญาตรีมสธต่อเนื่องเข้าไปเลยเนี่ยก็สามารถโอนชุดวิชา
ค่ะ โอ้โฮ จะมีการโอนชุดวิชาสำหรับผู้ที่เรียนควบหรือน้องๆที่ต้องการที่จะจบเร็วขึ้นด้วย
นะครับ ใช่ครับใช่เพราะถ้ามาเรียนในปริญญาตรีของมสธนะครับหลักสูตรสี่ปีก็อาจจะเหลือเวลาสามปี
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเหลือสองปีอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเขาเรียกว่าเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นถามว่า เรื่องของสัมฤทธิบัตรนะครับมันอยู่ในกระแสใดนะครับเขาเรียกกระแสในทิศทางของการศึกษาเป็นปัจจัยแห่งการพัฒนา
ค่ะ
นะเขาเรียกพัฒนาคุณภาพชีวิตพัฒนาคุณภาพการงานนะครับมสธเราก็วางแนวคิดไว้ว่าเรื่องของสัมฤทธิบัตรเนี่ยนะครับมันก็อยู่ในหมวดของการศึกษาต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นการศึกษามันมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ที่เขาเรียกความรู้มีการเปลี่ยนนะครับการเรียนรู้ก็ต้องเป็นเรื่องตลอดชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นจากเดิมเป็นการศึกษาต่อเนื่องต่อไปก็ขยายต่อมาเป็นการศึกษาตลอดชีวิต
ชีวิตค่ะ
นะครับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับเป็นมหาวิทยาลัยทางไกลและเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ
ค่ะ โอ้โฮ เป็นมหาลัยที่ให้โอกาสทุกคนนะคะ แค่อ่านออกเขียนได้ก็สามารถเรียนได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วกระแสตอบรับที่ผ่านมาคะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
กระแสตอบรับตอนนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับที่บอกว่าใน
ค่ะ
สามกลุ่มที่ผ่านมานะครับตอนนี้กลุ่มที่เราเรียกเรียนปริญญาตรีล่วงหน้าเนี่ยหลายคนเนี่ยก็บอกว่าถ้ามาเรียนสัมฤทธิบัตรแล้วเนี่ยนะครับมันทำให้ผลสัมฤทธิ์ในการเรียนนะครับม สี่ ม ห้า ม หกเนี่ยนะเขาดียิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ
แต่ตอนนี้กรณีศึกษาก็บางคนเรียนภาษาอังกฤษนะครับของมสธและอีกอันหนึ่งเขาต้องเตรียมตัวภาษาอังกฤษนะครับเพื่อที่จะเอนทรานซ์นะ
เป็นชานใช่ค่ะ
อันนี้เขาเขาก็เชื่อมสัมพันธ์กันได้
อืมก็ถือเป็นการ
ครับผม
เอ่อ เพิ่มประสบการณ์แล้วก็นำไปต่อยอดได้อีกด้วย
ใช่ครับใช่
ค่ะ แล้วมาส่วนในงานพิธีบ้างค่ะอาจารย์พิธีมอบประกาศนียบัตรและสัมฤทธิบัตรประจำปีการศึกษา
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ค่ะ
ครับผม
จัดขึ้นมีวัตถุประสงค์อะไรบ้างคะอาจารย์
คราวนี้วัตถุประสงค์นะครับเราเรียกว่า เพื่อความภาคภูมิใจ
ค่ะ
ของผู้เรียนนะครับคราวนี้ถ้าเรียนปริญญาตรีความภาคภูมิใจก็คือพิธีรับปริญญาบัตร นะครับและอันนี้ก็คือเราใช้คำว่าพิธีมอบประกาศนียบัตรและสัมฤทธิบัตรนะครับ
ค่ะ
แปลว่านั่นแหละครับเป็นความภาคภูมิใจว่าท่านได้ เรียนจบ
จบสำเร็จแล
สำเร็จ้แล้วนะครับในเรื่องเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเราใช้คำว่าประกาศนียบัตรนะครับอันนี้ก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่เรียนประกาศนียบัตรนะครับเพราะฉะนั้นพิธีเนี่ยก็จะมอบให้กลุ่มนะครับประกาศนียบัตรกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือสัมฤทธิบัตรนะครับที่ได้กล่าวไว้เมื่อกี้นี้นะครับว่าสัมฤทธิบัตรก็แปลว่าก็แล้วแต่ว่าใครจะจะเรียนกี่ชุดวิชา
วค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในฐานะที่เป็นผู้เรียนนะครับอันนี้เราใช้คำว่ากำหนดการพิธีมอบประกาศนียบัตรและสัมฤทธิบัตรนะครับประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับวันที่ก็จะเป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ค่ะ
นะครับณห้องประชุมอาคารวิทยาทัศน์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับก็แปลว่าทุกปีเนี่ยเราก็จะมีพิธีมอบหนึ่งครั้งครับ
เราก็จะจัดให้ทุกปีเรื่อยๆ
ใช่ครับใช่
ค่ะ แล้วไม่ทราบว่าในปีนี้อะค่ะ มีผู้จบเป็นรุ่นอะไรบ้าง แล้วก็เป็นกี่ท่านบ้างอะคะ
ในปีนี้นะครับที่เราได้ได้แจ้งไปนะครับว่าผู้มีคุณสมบัติจะเข้าพิธีมอบประกาศนียบัตรและสัมฤทธิบัตรก็คือรุ่นที่ แปดสิบเก้า ถึงรุ่นที่ เก้าสิบสอง
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นก็คือใครก็ตามนะครับที่เรียนสัมฤทธิบัตรนะครับในรุ่น แปดสิบเก้า ถึง เก้าสิบสอง เนี่ยนะครับก็จะมีหนังสือจากมสธ.ไป
ค่ะ
นะสำนักการศึกษานั้นก็จะแจ้งไปว่าท่านนะครับพร้อมที่จะเข้ารับนะพิธีมอบประกาศนียบัตรและสัมฤทธิบัตรหรือไม่นะครับ
ค่ะ
ถ้ามอบพร้อมนะครับให้ตอบรับนะแจ้งตอบรับเข้ามานะที่
ค่ะ
มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ
อืม
รายละเอียดจะอยู่ในเอกสารนะครับที่เราได้ได้กำหนดไว้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าในเรื่องของการกำหนดพิธีนะครับมันจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็แจ้งนะครับกำหนดการนะครับว่า
ค่ะ
เจ็ดจุดสามศูนย์ น นะครับถึง แปดจุดสามศูนย์ น นะครับผู้เข้ารับประกาศนียบัตรและสัมฤทธิบัตรเนี่ยรายงานตัวและจองภาพถ่าย
ค่ะ
นะก็แปลว่าเราก็จะมีการถ่ายภาพนะครับ
มีถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน
มีถ่ายภาพหมู่มีถ่ายภาพของแต่ละท่านนะครับที่เข้ารับมอบประกาศนียบัตรและก็สัมฤทธิบัตรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แปดจุดสี่ห้า นะครับถึง เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับผู้รับประกาศนียบัตรและสัมฤทธิบัตรเนี่ยเข้าห้องประชุมนะครับอันนี้เราก็เป็นห้องประชุมใหญ่นะครับอาคารวิทยาทัศน์
โอ้ จัดอย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะ
นะครับอ่าก็จัดนะครับสถานที่นะก็สถานที่ก็มีความพร้อม แล้วก็ถ้าดูในรุ่นผ่านๆมาก็บอกแหมมีความภาคภูมิใจ
ค่ะ
นะได้มาเข้าพิธีมอบประกาศนียบัตรและสัมฤทธิบัตรนะครับแปลว่าดูสถานที่แล้วอันนี้ก็เสริมนะครับความภาคภูมิใจนะครับ ไปถึงในช่วงของ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับถึง สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.อันนี้ผู้เข้ารับ ประกาศนียบัตรและสัมฤทธิบัตรเข้าประจำที่เพื่อตรวจรายชื่อและฝึกซ้อมการเข้ารับนะครับก็จะมีการซ้อมสักหนึ่งรอบ
ค่ะ แล้วก็ต้องซ้อมกันหน่อยเพื่อเป็นพิธีค่ะ
นะอ่าซ้อมนะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นการเตรียมความพร้อมนะครับ สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.ถึง สิบจุดหนึ่งห้า ผู้มีเกียรติที่มาร่วมพิธีเข้าประจำที่ นะครับ แล้วก็ สิบจุดหนึ่งห้า ถึง สิบสองจุดสามศูนย์ น.นะครับก็สู่ของพิธีมอบนะครับ ท่านอธิการบดีก็ท่านเป็นประธานนะครับประธานในพิธีนะอธิการบดีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับมาถึงบริเวณพิธีนะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับมีรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการกล่าวรายงาน และก็เรียนเชิญประธานนะครับมอบประกาศนียบัตรและสัมฤทธิบัตรนะครับ รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการอ่านรายชื่อพระภิกษุผู้สำเร็จการศึกษา ประธานกรรมการประจำสาขาวิชาศึกษาศาสตร์นะครับอ่านรายชื่อผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตทางการบริหารการศึกษา หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตแขนงวิชาหลักสูตรและการสอนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มีประกาศนียบัตรนะครับที่เข้าร่วมนะครับก็จะมีประกาศนียบัตรทาง
ค่ะ
การบริหารการศึกษา นะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือหลักสูตรและการสอนนะครับอันนี้ก็ในเรื่องของ
ค่ะ มีบัตร
ประกาศนียบัตรนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นผู้อำนวยการสำนักการศึกษาต่อเนื่องนะครับอ่านรายชื่อผู้สำเร็จการศึกษาโครงการสัมฤทธิบัตร บัณฑิตศึกษาและโครงการสัมฤทธิบัตรนะครับตอนนี้สัมฤทธิบัตรเนี่ยจะมีสอง สองประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งก็คือ
ค่ะ
สัมฤทธิบัตรนะครับบัณฑิตศึกษา นะก็เรียนนะในหลักสูตรของปริญญาโท
โท ค่ะ
นะเพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็ โครงการสัมฤทธิบัตรนะครับอันนี้ก็เป็นสัมฤทธิบัตรทั่วไป นะที่ที่ได้ดำเนินการนะครับและก็ประธานให้โอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษา นะประธานกราบพระรัตนตรัยนะครับถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะครับผู้บริหารและผู้สำเร็จการศึกษานะครับแล้วก็เสร็จพิธีนะครับอันนี้ก็คือกำหนดการพิธีมอบประกาศนียบัตรและสัมฤทธิบัตรนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราดูในเชิงของเนื้อหาสาระนะครับในเรื่องเหล่านี้เนี่ยก็จะมีอยู่สองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือประกาศนียบัตร
ค่ะ
นะครับก็เป็นเรื่องของการบริหารการศึกษานะ อันนี้กระแสในเรื่องของการบริหารการศึกษาก็ถือว่าสำคัญนะครับ
ค่ะ
คนก็เรียนกันเยอะนะฮะ
ใช่ค่ะ
การศึกษาถ้ามีการบริหารจัดการที่ดีนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของหลักสูตรและการสอนนะ อันนี้ก็จะมีผู้สนใจเข้ามาเรียนประกาศนียบัตร นะหลักสูตรใหม่ๆจะทำยังไงนะครับการสอนนะครับมีเทคนิคมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับการเรียนการสอนเขาไปสู่ในเรื่องของคุณภาพมาตรฐานสากลจะทำยังไงนะครับอันนี้ก็ส่วนของประกาศนียบัตรนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของสัมฤทธิบัตร
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสัมฤทธิบัตรเนี่ยนะครับสามารถที่จะเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านสื่อ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมสธเนี่ยจะมีทั้งหมดเนี่ยสามร้อยแปดสิบชุดวิชานะครับ
ค่ะเยอะมากค่ะ
อันนี้ก็เราก็สามารถที่จะเลือกเรียนนะเรียนตามความสนใจเรียนเพื่อต้องการนำไปใช้ประโยชน์นะครับเรียนเพื่อวัตถุประสงค์นะครับในการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราแจ้งนะครับว่าการเรียนรู้เป็นสิ่งที่ที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
ทีนี้มสธเนี่ยนะครับจะมีการเปิดสัมฤทธิบัตรนะครับให้สมัครแล้วก็ลงเรียนกันเนี่ยปีหนึ่งจะสี่รุ่น
ค่ะ
นะครับในหนึ่งรุ่นแล้วก็จะมีการสมัครนะครับแล้วก็ไปสอบเลยเขาเรียกสี่เดือนสอบ
สี่ เดือนสอบครั้งหนึ่ง
อ่าสี่เดือนสอบนะครับเพราะนั้นก็จะกลายเป็นนะครับ
ค่ะ
<coughs> ปีหนึ่งก็จะมีสี่รุ่นนะเพราะนั้นก็มาสมัครสัมฤทธิบัตรแล้วก็เรียนสัมฤทธิบัตรนะครับแล้วก็ไปสอบนะทีนี้ก็เรียนด้วยอะไรครับด้วยสื่อผสม
ค่ะ เราจะมีสื่อให้ทั้งตำราแล้วก็
อ่ามีสื่อให้นะตำรานะครับตำราเราเรียกว่าเอกสารการสอน
สื่อดีวีดีซีดี ค่ะ
แล้วก็จะมีสื่อผสม
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เรียนด้วยตนเองนะและสุดท้ายนะครับก็สามารถที่จะผ่านนะครับพอผ่านสัมฤทธิบัตรนะมันก็กลายเป็นประโยชน์สองอย่างเลย
ค่ะ
ก็คือหนึ่งนะครับได้ใบรับรองนะครับเข้าสู่พิธีมอบอย่างเมื่อกี้นี้
อ
กับอีกอันหืนึ่งแน่นอนว่าคนเรียนสัมฤทธิบัตรก็ต้องการนำความรู้ไปใช้
ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นชุดของมสธนะเป็นชุดที่เขาเรียกมีองค์ความรู้ที่เป็นพื้นฐานกับองค์ความรู้ที่เป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีเนื้อหานะครับหน่วยหนึ่งถึงหน่วยที่สิบห้านะครับแล้วก็พร้อมนะที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้
ค่ะ ก็ถือว่าการเรียนสัมฤทธิบัตรเนี่ยมีความสำคัญเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานแล้วหรือผู้ที่เรียนแล้วก็สามารถนำความรู้ที่เรียนสัมฤทธิบัตรเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ อยากให้อาจารย์ช่วยเน้นถึงวันที่และสถานที่ในการจัดพิธีนี้หน่อยค่ะ
ครับวันที่เนี่ยนะครับก็คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับณห้องประชุมอาคารวิทยาทัศน์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับเพราะฉะนั้นกำหนดการก็คือตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึงเที่ยงครึ่งนะครับโดยประมาณนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้ที่ได้รับแจ้งจาก สำนักการศึกษาต่อเนื่องแล้วนะครับให้ตอบกลับมานะครับว่าท่านพร้อมที่จะเข้าร่วมนะครับพิธีมอบประกาศนียบัตรและก็สัมฤทธิบัตรนะครับพร้อมแล้วแจ้งเข้ามานะครับเราเตรียมที่จะกำหนดนะเตรียมพร้อมทางด้านพิธีการนะครับทั้งสถานที่นะครับทั้งรูปแบบนะครับให้ท่านเกิดความภาคภูมิใจ
ค่ะ
และท่านมีความมั่นใจนะครับในเรื่องของการเรียนสัมฤทธิบัตรครับ
ค่ะ ก็ถือว่าท่านใดที่ได้รับจดหมายแล้วก็ตอบกลับมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้ววันงานเรามาเจอกันมาภูมิใจร่วมกัน
ครับ ครับ
ค่ะ ในส่วนของบรรยากาศงานในปีที่ผ่านๆมาค่ะอาจารย์ เป็นยังไงบ้างคะ เราจัดอะไรไว้ให้บ้างคะ
อืมเราก็จะมีการจัดนะครับเวลาเข้ามาเนี่ยนะก็จะเห็นบรรยากาศจะมีซุ้มต้อนรับนะครับมีแผ่นป้าย ยินดีนะครับแล้วก็เข้าไปข้างในก็จะมีนะครับตอนนี้ก็หลายคนเนี่ยจะเป็นบรรยากาศอบอุ่นนะครับ
ดีค่ะ ค่ะ
ทั้งกายภาพและก็จิตภาพ หนึ่งก็คือเออมสธเนี่ยนะครับมีความพร้อมเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิต นะเพราะฉะนั้นในเชิงกายภาพก็ห้องประชุม
ค่ะ
อาคารสถานที่นะครับแล้วก็ทำให้มีความมั่นใจนะครับว่ามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ยสามารถผลิตชุดวิชานะครับเพื่อนำไปสู่ในเรื่องของอาการเรียนรู้เรียนสัมฤทธิบัตรได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของทางกายภาพ นี่ปัจจัยในเชิงจิตภาพก็คือความอบอุ่นนะครับ เพราะนั้นก็จะมีความหลากหลายของผู้คนนะครับที่มาเข้าพิธีมอบนะครับ
ค่ะ มีทั้งเป็นครอบครัวพี่น้องเพื่อเพื่อนมาร่วมแสดงความยินดีให้ในงานด้วย
มีทั้งครอบครัว นะ ใช่นะครับอย่างความประทับใจในส่วนหนึ่งก็จะมีครอบครัวพ่อแม่แต่ลูกมาเรียน
ค่ะ
นะเรียนสัมฤทธิบัตรนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็ยินดีนะแล้วเราก็ได้มีการสัมภาษณ์ก็บอกก็เนี่ย พ่อแม่เนี่ยนะครับเรียนมสธ พอเรียนมสธปั๊บลูกก็ถามบอกว่าอ่ะแล้วเขาจะเรียนมสธบ้างได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า
อ๋อค่ะ
เรียนรู้ในส่วนนี้กลายเป็นลูกก็คือเรียนมัธยมที่อื่นด้วยแล้วก็มาเรียนมสธ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เข้าใจมสธดีกว่านะฮะพ่อแม่ซะอีกอะไรเงี้ยนะเพราะนั้นแปลว่าสนใจใส่ใจไงนะครับบางทีก็ถามจากพ่อแม่พ่อแม่สุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องของหนึ่งก็คือมาทั้งครอบครัวอีกอันหนึ่งความหลากหลายก็คือหลากหลายอาชีพนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเพราะเราจะเห็นมีตำรวจเข้ามานี่ก็จะเยอะนะครับ
อืม
แล้วก็จะมี เขาเรียกอะไรนะพระภิกษุ
พระภิกษุค่ะ
พระภิกษุพระภิกษุนี้ก็จะมาเรียนสัมฤทธิบัตรนะครับแล้วก็มีความหลากหลายในกลุ่มอื่นนะครับแม้แต่ นักศึกษาที่อยู่มหาวิทยาลัยอื่นนะ
ค่ะ ที่กำลังเรียนอยู่แล้วค่ะ
ตอนที่กำลังเรียนนะครับก็บอกก็เรียนปริญญาสองใบ
อืมควบคู่กันโอ้โฮ
หรือสามใบ นะครับ
สุดยอดเลย
เรียนที่อื่นด้วยก็มาเรียนมสธด้วยอันนี้ก็ไม่ไม่ได้จำกัดนะครับในเรื่องเหล่านี้เนี่ยทีนี้หนึ่งจะมีความหลากหลายของบรรยากาศที่ในเรื่องของจิตภาพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลากหลายในเรื่องอะไรครับหนึ่งในเรื่องของวัย เพราะฉะนั้นวัยก็สูงสุดต่ำสุดนะฮะจะเห็นว่ามี
ค่ะ
หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับไปทั้งถึง้สูงลงมาก็สูงขึ้นไป
โอ
อีกส่วนหนึ่งก็คือต่ำลงมาอายุน้อยๆนะครับนะที่เขาเรียกว่าอายุไม่มากนะครับเก้าขวบสิบขวบนะครับไปอยู่ในส่วนนี้ก็บางส่วนที่ก็เรียนรู้กันนะครับในรายวิชานะบางทีเราเราก็จะเห็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
อันนี้ก็หลากหลายในวัย หลากหลายในอาชีพ หลากหลายในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นก็แปลว่าเรียนมสธนะเรียนศึกษาทางไกล อยู่ที่ไหนก็เรียนได้เรียนทางไกลกับมสธอะไรเงี้ยนะครับ
มสธค่ะ
เพราะนั้นก็ทุกภาคนะครับ ไม่ว่าจะภาคเหนือนะครับ ภาคใต้ ภาคอีสาน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเรานี่แหละนะครับ ไปทั้งถึงภาคตะวันภาคกลางมีครบหมดนะครับ
โอ้โฮ มาจากทุกสารทิศเลยค่ะ
ทุกสารทิศนะเขาเรียกว่าใกล้ไกลนะอยู่ที่ไหนก็เรียนได้นะครับ
ค่ะ
เรียนทางไกลกับมสธนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่สำคัญตรงนี้นะครับ อยากจะชี้แจงว่าพิธีมอบประกาศนียบัตรและสัมฤทธิบัตรเนี่ยนะครับ เป็นพิธีที่เราให้ผู้เข้ารับมอบเนี่ยนะเกิดความภาคภูมิใจนะครับ ถ้าเป็นนักศึกษาเราก็เรียกพิธีมอบปริญญาบัตรของเราก็เป็นพิธีมอบประกาศนียบัตรและสัมฤทธิบัตรนะครับว่าท่านนะครับจงภาคภูมิใจนะครับ
ค่ะ
เรียนรู้กับมสธนะครับ ความภาคภูมิใจก็คือเรียนด้วยตนเองสามารถจบได้
ค่ะ
นะเขาเรียกเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ มีวินัยตนเองนะครับ และอีกประการหนึ่งก็คือมีความภาคภูมิใจและมั่นใจว่าความรู้นี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ต่อตัวท่านเองนะครับ ต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตและพัฒนางานนะครับ ให้ดียิ่งขึ้นครับ
ค่ะ การเรียนเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องเรียนรู้กันต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดค่ะ สนใจหรือมีข้อซักถามหรือข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสน่ห์จุ้ยโตมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติกับรายการเรา ต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วเรื่องเรียนเป็นยังไงบ้างล่ะพิมพ์
ก็ดีครับพ่อแต่ต้องขยันอ่านหนังสือหน่อย
ดีค่ะ ลูกเรียนนิติ มสธอ่ะพ่อ ทำงานไปด้วย เรียนไปด้วย
ไม่เห็นรู้เลย
ทุกคนมีฝัน ฝันก้าวไกล ไกลแค่ไหน
คิดไกลก็ก้าวหน้าไปไกลกว่ากับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ที่ไหน เวลาใด ใครก็เรียนได้
พ่อไปเรียนไม่เห็นเจอแม่เลย
ก็เนี่ย แม่ก็เรียนอยู่ที่บ้านไง